ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยประกาศข่าวดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ธนาคารออมสินก็ได้รายงานว่าคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการลงนามความร่วมมือการให้บริการขึ้นเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลระหว่างธนาคารออมสินกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งธนาคารออมสินจะเป็นตัวแทนในการให้บริการรับขึ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเพื่อเพิ่มทางเลือกและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ถูกรางวัล ทั้งนี้ผู้ถูกรางวัลจะสามารถขึ้นเงินรางวัลได้ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป โดยธนาคารจะรับขึ้นเงินรางวัลทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่ 1 และรับเฉพาะงวดปัจจุบันเท่านั้นสามารถขึ้นรางวัลได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันออกรางวัลได้ในงวดนั้นไปจนถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันออกรางวัลในรอบถัดไป โดยจะคิดค่าธรรมเนียมในอัตราร้อยละ 1ของมูลค่ารางวัลแต่ละรางวัล และค่าอากรสแตมป์ร้อยละ 0.5 ถึง 1.0 ของมูลค่ารางวัลตามประเภทของสลากทางด้านของธนาคารกรุงไทยก็มีการลงนามบันทึกสัญญาให้บริการจ่ายเงินรางวัลร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยเช่นกันโดยนายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยระบุว่าประชาชนที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนำสลากที่ถูกรางวัลพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนมาติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยด้วยตนเองสามารถขึ้นเงินรางวัลได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่ 1ที่ต้องนำไปขึ้นกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลธนาคารจะจ่ายเงินรางวัลให้ในงวดปัจจุบันที่ออกรางวัลตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ออกรางวัลในงวดนั้นจนถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ออกรางวัลในงวดถัดไป โดยคิดค่าธรรมเนียมรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเพียงร้อยละ 1และค่าอากรสแตมป์ร้อยละ 0.5 ของมูลค่ารางวัลสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลและคิดค่าธรรมเนียมร้อยละ 1และหักภาษีณที่จ่ายร้อยละ 1ของมูลค่ารางวัลในส่วนของสลากการกุศลโดยค่าอากรสแตมป์และภาษีหักณที่จ่ายธนาคารจะนำส่งให้กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ